สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามนะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจสมมติท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภัยพยัคฆ์สอสมหมายพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเมาคลีชออาจรบุญนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือโกนาเต้เพชรสี่หมื่นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมังกรเกียรติไพศาลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับและสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับพร้อมทีมงานทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้ครับ เริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับคนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายนะครับส่วนคนแพ้จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเด่นเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับหรือว่ากิติมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองหรือว่าแสนชัยอเชียงคานนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยสิบเจ็ดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับมีสจสมคิดมากวงนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีพันตำรวจเอกธนวัฒน์สินสุยนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามนะครับเด่นสยามนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับไล่แขนปั้มตีรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามนะครับมีชนะคะแนนอิคคิวซังสอสละชีพนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนอิคคิวซังสอสละชีพที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนทันเทพสอจิตประเสริฐนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะหนึ่งไฟแล้วก็แพ้ไปสองไฟนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังดูดูสะดุดสะดุดอยู่นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเลยนะครับวัยยี่สิบปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับมีทางด้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชำนาญพิบูลสุขนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีขวานเพชรสอสุวรรณภักดีนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับของรัดฟัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับฟันศอกรุนแรงสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งมีชนะน็อกยกที่สองแสนกล้าพอพัฒนานะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนอุดรน้อยออูดอุดรนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูฟอร์มดูดีกว่านะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับแล้วก็เวทพิกัดนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็จะเป็นเวทธรรมชาติมากกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าปอนด์นี้ก็น่าจะชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามนะครับสามไฟหลังสุดนี้ชกไว้ไม่เกินไม่เคยเกินหนึ่งร้อยปอนด์นะครับส่วนใหญ่จะชกหนึ่งร้อยปอนด์นะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับวันนี้ต้องชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์ก็ดูว่าเป็นเวทปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะเป็นเวทธรรมชาติมากกว่านะครับก็วันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเวทพิกัดนี้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเวทใหญ่กว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนี้ก็ยังเป็นมวยรอบอีกหนึ่งคู่นะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้านะครับนัดนี้น่าจะเป็นนัดที่สองนะครับสาย เอ นัดที่สองของทั้งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับหรือว่าพักยกเจ็ดเจ็ดหรือว่าตองพัทลุงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับหรือว่าเอนนี่มวยไทยหรือว่าสอตุมานินนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนคมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬวัยยี่สิบสามปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมือขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งขวาแรงดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแสนคมก็มีชนะคะแนนประกาศศึกแก้วสำริดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนก้องฟ้า ที บี เอ็ม ยิมที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับต่อยมวยรอบไฟแรกนะครับก็ชนะน็อกยกที่สี่เพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัยยี่สิบปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับพอมีรายการก็จะขึ้นมาทำน้ำหนักต่อที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับมีทนายเสียสมหมายสกุลเมตตาเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าอาชีพสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพายพยัคฆ์ก็มีแพ้คะแนนคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรปวริศ ที บี เอ็ม ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดต่อยมวยรอบไฟแรกนะครับชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟเช่นเดียวกันนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่คี่สูสีเลยนะครับแต่ว่าพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นบ้านของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์นะครับประมาณเดือนสิงหาคมปีหกห้านะครับปีปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์ที่เอาชนะน็อกมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับซึ่งเป็นมวยรอบนะครับ พบกันในมวยรอบนะครับหลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สองนะครับไฟแรกทั้งคู่นี่ชนะคะแนนชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรแสนคมนี่ ชนะน็อกทางด้านเพชรจักรจันทร์มานะครับก็มีอยู่สามคะแนนนะครับเพราะว่าชนะก็มีสองคะแนน ชนะน็อกก็จะมีแต้มบวกอีกหนึ่งแต้มนะครับทางด้านเพชรแสนคมนี้ก็จะมีอยู่สามแต้มนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพายพยัคฆ์นี่ชนะคะแนนธีรพลมาก็มีอยู่สองคะแนนนะครับคู่นี้ไฟนี้คนชนะโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายก็เป็นไปได้สูงนะครับผ่านเพราะถือว่าชนะนัดแรกชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์ชกกับใครจะไม่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ดูว่าได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยชนะน็อกมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะอาศัยความสูงความยาวนะครับดักเตะดักถีบดักแทงวงในมีขวางค้ำแทงนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับก็วันนี้น่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์สอสมหมายครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเมาคลีชออาจรบุญนะครับหรือว่าเพชรสี่หมื่นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับหรือว่าห้างทองเมลดานะครับชื่อเก่าก็ยอดเพชรสอสปาร์คยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมาคีนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย ยี่สิบสอง ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีทางด้านคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีพลตำรวจโทเฉลิมพันธ์อจรบุญนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับเมาคลีชอจรบุญนะครับเป็นมวยขวานะครับดีกรีไม่ธรรมดาด้วยนะครับแชมป์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับของศึกวันทรงชัยด้วยนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมนะครับขวางหน้าค้ำแทงปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหน้าเสือบรรยากาศค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญชื่อมวยกระดูกมวยก็ดูมาก่อนด้วยนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเมาคลีนะครับมีชนะคะแนนสมิงดำลูกสวนนะครับที่จังหวัดระนองนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ของวันทรงชัยหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ด้วยนะครับสัญจรไปที่จังหวัดระนองนะครับชนะคะแนนสมิงดำแล้วก็คว้าแชมป์ไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของศึกวันทรงชัยมาของได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปชนะน็อกยกที่สองนะครับบินเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนวัชรพลสิงห์มาวินที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเก้าล้านนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัย ยี่สิบ ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์คชชาสวรรค์นะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับบู๊เกิดเปิดเกมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแทงยัดไส้แรงนะครับบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยกระแหลกกาสวนสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้คะแนนเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรพิจิตรเกียรติจำรูนที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนลูกช้างเพชรสมนึกที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ ฟอร์มไม่แพ้กันนะครับมีแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ถือว่าสูสีนะครับเรื่องฟอร์มการชกไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเมาคลีชื่อมวยจะมาก่อนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับร่างกายดูดีนะครับชื่อมวยอาจจะมาที่หลังนะครับแต่วันนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับช่วงหลังๆของทางด้านฝ่ายแดงเมาคลีนะครับมีชกไว้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์วันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ก็ดูว่าเป็นน้ำหนักบีบๆของทางด้านฝ่ายแดงเมาคลีอยู่พอสมควรนะครับก็ต้องมาเช็ควันชกหน้าตาชั่งอีกทีหนึ่งนะครับว่าเมาคลีนะครับ น้ำหนักมาลดหน้าตาชั่งเยอะหรือเปล่านะครับน้ำหนักมาสวยหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงหลังๆจะชกอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับบรรยากาศหน้าเสือต่างๆนี่ลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ดูดีกว่าแน่นอนนะครับก็รอเช็ควันชกอีกทีหนึ่งนะครับว่าน้ำหนักหน้าตาชั่งจะมาสวยหรือเปล่านะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่มองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเมาคลี ชออาจจรบุญนะครับชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับบรรยากาศหน้าเสือลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์นะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมาคลีชออาจจรบุญนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับแต่ว่ามาดูวันชกอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน้าตาชั่งจะมาน้ำหนักสวยลดเยอะหรือเปล่านะครับเบื้องต้นฟันธงไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเมาคลีชออาจจรบุญครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือโกนาเต้เพชรสี่หมื่นนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมังกรเกียรติเกียรติไพศาลนะครับหรือว่าสจสมเกียรตินะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับเรียกว่าเป็นนักมวย พิกัดน้ำหนักหนักที่สุดนะครับในรายการของวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงโคนาเต้นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัยสิบเจ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันเลยนะครับสองฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงโกนาเต้นะครับมีเสมอภูผาเฉียบสุราษฎร์นะครับที่จังหวัดระนองนะครับในศึกวันทรงชัยสัญจรนะครับที่จังหวัดระนองนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่สามนะครับมาร์คจักรยานมวยไทยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับสองฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เสมอหนึ่งฝ่ายแล้วก็แพ้หนึ่งฝ่ายนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมังกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับวัยยี่สิบปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติไพศาลนะครับมีคุณปีชาหมาดเสนนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรมังกรนะครับเพชรมังกรนี่เป็นมวยขวานะครับเข่าครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับเชือดสอสำอางยิมที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกสามเดชอัศวินยออันดามันยออันดามันนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพันกรศักดิ์อินเตอร์นะครับที่จังหวัดชุมพรสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ถือว่าชนะสองฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับคู่นี้มาตรฐานนะครับค่ายมวยก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรสี่หมื่นนะครับมาตรฐานความเชื่อถือบวกกับคู่ปั้มคู่ซ้อมนะครับดูว่ามีเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินค่ายมวยเกียรติไพศาลนะครับมาตรฐานอาจจะดูเป็นรองความเชื่อถือก็ดูเป็นรองครับนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมก็มีน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้คุณวิทยาเพชรสี่หมื่นเป็นโปรโมเตอร์ด้วยนะครับซึ่งเป็นลูกพี่ของทางด้านฝ่ายแดงโกนาเต้นะครับดูว่าบรรยากาศหน้าเสือของทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับคู่ขี้สูสีก็ไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับโกนาเต้เพชรสี่หมื่นนะครับบรรยากาศดูดีกว่าเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์นะครับความเชื่อถือค่ายมวยมาตรฐาน มาตรฐานค่ายมวยนะครับบวกกับคู่ปั้มคู่ซ้อมก็มีเยอะกว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรมังกรเกียรติไพศาลนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโกนาเต้เพชรสี่หมื่นครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับดูเวทพิกัดนี้เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงน่าจะเป็นน้ำหนักปล่อยๆขึ้นมานะครับและคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์สอสมหมายนะครับใหญ่ยาวกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเคยชนะน็อกมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สองก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์สอสมหมาย และคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมาคีชออาจรบุญนะครับกระดูกดีกว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับแล้วก็ บรรยากาศก็ดูดีกว่าเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับก็มองเบื้องต้นมองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเมาคีชออาจรบุญนะครับและคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโกนาเต้เพชรสี่หมื่นนะครับบรรยากาศดูดีกว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับโกนาเต้เพชรสี่หมื่นครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ